เสียทีจนได้สินะท้าวทศคิริวงศ์พระยาอนุชิตที่ซุ่มสังเกตการอยู่บนฟ้า รีบทะยานลงมาในทันทีที่เห็นพิเภกเสียทีแก่ท้าวมหาบาล เมื่อจู่ๆก็เห็นวานรปรากฏกายขึ้นขวางหน้าท้าวเทพาสูรก็ขุ่นเคืองพระทัยเป็นอันมาก
เว้ยเจ้าเดียรฉาน เจ้าชื่อกระไร มีถิ่นฐานบ้านเมืองอยู่ที่ไหน เข้ามาแทรกดังนี้ช่างมิเกรงใจข้าผู้ผ่านฟ้ามาหาจักรวาลบุรี จงเร่งหลบไปให้พ้น อย่าได้อวดดีเอาคอของเจ้ามารอจับข้าจะกำจัดเจ้าพิเภกผู้ทรยศ
หนุมานร้องตอบไปว่า เอ้ยขุนยักษ์เจ้ามิรู้หรือว่าข้านี้เป็นทหารขององค์พระอวตาร นามของข้าก็คือพระยาอนุชิตผู้ครองนครนพบุรี ตัวข้ารับสนองพระองค์การให้มาถามไทยเยี่ยมเยียนท้าวทศคิริวงศ์ที่นครลงกาแห่งนี้ว่าแต่เจ้าเถิดไฉนจึงได้ยกพลมาปล้นเมืองเขาเช่นนี้ให้เป็นที่ขุ่นเคืองพระบาท เฮ้ยสมหาแต่ท้าว20กรผู้มีฤทธิร้อนปราบได้ทั้งสวงสวรรค์ฮึกหาญมาสู้กับพระรามแล้วอย่างไรก็แหลกยับหมดสิ้นทั้งโคตรวงโยธามารถจนประมาณไม่ได้ ทั้งกระบวนพลบรรดาที่ยกมาทั้งหมดนี่จักพินาศด้วยศักดาเดชแห่งข้านี้ท้าวเทพาสูรได้ฟังวาจาวานรก็แสนที่จะแค้นพระทัย
โว้ยเจ้าลิงป่าอย่าได้ทำมาเป็นเจรจา เจ้าพิเภกผู้นี้มันทรลักษ์ไม่รู้บุญคุณพระเชษฐา เราเรียกให้หาแต่โดยดีก็มิมา แต่กลับยกกำลังออกมาจากรบกัน ตัวเจ้าเองก็เป็นแค่ข้าของมนุษย์ชะมาทำอวดอ้างฤทธิรุทธสู้รู้จักมาสู้กับพระการหรือเจ้า <laughs> เราจะผลาญให้สิ้นชีวันเว้ยทหารหาญของเราจงจับเจ้าลิงที่บังอาจตนนี้มาหั่นอย่าให้แค้นคอกา